ขอบคุณสปอนเซอร์เว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือที่สุดในตอนนี้ อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจกดที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะครับ
สรุปข่าวสโมสรเชลซีประจำวันที่ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยชายผู้บ้าคลั่งเชลซีครับเราดูข่าวเชลซีวันนี้กันดีกว่านะครับผมว่ามีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างครับวันนี้ ตูเร่หนุนด็อกบ้านั่งประธานสหพันธ์ฟุตบอล โดยรายงานว่าการลงสมัครชิงตำแหน่งประธานสหพันธ์ฟุตบอลไอวอรี่โคสต์นะฮะของด็อกบ้านั้นยังมีความหวังมากยิ่งขึ้นหลังได้รับการสนับสนุนจากยาย่าตูเร่อดีตกัปตันทีมชาติไอวอรี่โคสต์ โดยอดีตแข้ง Manchester United นะผมแล้วก็บาร์เซโลนาบอกว่าด็อกบ้านั้นคือคนที่เหมาะจะนำพาวงการฟุตบอลประเทศนั้นให้เดินไปข้างหน้าได้อย่างไกล โดยเขาได้บอกว่านี่คือเวลาที่เราต้องเปลี่ยนแปลงวงการฟุตบอลของเราให้ทันสมัยมากยิ่งขึ้นตูเร่ผู้สืบทอดตำนานกัปตันทีมของไอวอรี่โคสต์ต่อจากดร็อกบ้านะฮะในปี สองพันสิบสี่ ได้กล่าว เมื่อผมบอกว่าผมสนับสนุนดร็อกบ้ามันก็ยังเป็นเรื่องที่ดีกับประเทศด้วยนะที่ได้อดีตนักเตะมาดูแลวงการแอฟริกันแบบนี้ โดยดีเย่คือพี่ชายที่ผมรักมากคนหนึ่งเป็นกัปตันทีมของผมหลายคนพูดถึงเราเยอะกันมากแต่เราเลือกที่จะนิ่งและทำในสิ่งที่ฉลาดอยู่เสมอ เรารู้จักกันดีมีหลายคนที่วิจารณ์เขาหนักมากทั้งสื่อและก็แฟนบอลเลย ผมรู้ว่าเขาต้องการแรงหนุนและผมหวังว่าเขาจะได้รับมันจากผู้ร่วมโหวตประธานของหลายๆสโมสรหรือแม้แต่ เอ เอฟ ไอ เองก็ตาม เป็นว่างานนี้นะผมทางตูเร่นะฮะก็หนุนร็อกบ้านะครับให้นั่งประธานสหพันธ์นะฮะต้องรอดูว่าทางตัวเขาจะอยากเอาด้วยไหมนะครับผมต้องรอดูกันต่อไป เราดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ฮัฟตันขอบคุณประสบการณ์จากอะคาเดมี่ของเชลซี โดยจอร์แดนฮัฟตันนะผมกองกลางของ เอ็ม เค ดอนนะฮะได้กล่าวผ่านสกายสกายสปอร์ตนะครับผมถึงช่วงเวลาที่ได้เล่นในอะคาเดมี่ของเชลซีพร้อมขอบคุณโอกาสที่ได้เล่นและก็ประสบความสำเร็จกับทีมเยาวชนรวมถึงการได้ฝึกซ้อมกับเหล่านักเตะชั้นยอดที่คอปแฮมอีกด้วย โดยฮัฟตันนั้นเข้าร่วมทีมเชลซีในรุ่น ยู แปด และคว้าแชมป์ เอฟ เอ ยุทธคัพร่วมกับเชลซีในปี สองพันสิบสี่ แต่ไม่เคยเล่นในทีมหลักของสโมสรก่อนจะถูกปล่อยตัวในปี สองพันสิบแปด นั่นเองอย่างไรก็ตามนะผมเขารู้สึกได้ถึงประโยชน์จากประสบการณ์ในอะคาเดมี่ของเชลซี เขาได้บอกว่าผมมองจากมุมที่เป็นเหมือนน้ำครึ่งแก้วผมอยู่ที่นี่ราวประมาณ สิบสองถึงสิบสาม ปีได้เรียนหนังสือด้วยผมได้เรียนรู้อะไรมากมายจนเติบโตมาเป็นผู้ชายเต็มตัวแล้วผมมีโอกาสและก็ความทรงจำแสนมหัศจรรย์ในช่วงเวลาที่แสนยาวนานได้ลงสนามซ้อมร่วมกับนักเตะชั้นนำหลายคนในทีมชุดใหญ่รวมถึงผู้จัดการทีมที่เก่งกาจอีกด้วย เรามีช่วงเวลาที่ดีมากมายนะฮะและก็ตอนนี้ผมรู้สึกขอบคุณทีมงานและก็โค้ชทุกคนที่ผมโชคดีที่ได้ไปฝึกซ้อมด้วยจนทำให้ผมกลายเป็นนักเตะอาชีพอย่างในตอนนี้ ฮับตันได้เผยต่ออีกว่ารายชื่อนักเตะที่เขาเคยลงซ้อมด้วยนั้นและก็บอกอีกว่าเจ้าตัวกำลังติดต่อกับคนเหล่านั้นอยู่เสมอไม่ว่าจะเป็นจอห์นเทอร์รี่ดิเย่ด็อกบ้าช่วยเหลือผมนะและเยอะเลยรวมถึงมิคาเอลเอสเชียงและก็ดาวิดบรุยด้วยทั้งสองคนนั้นเหมือนเพื่อนในวงการฟุตบอลเป็นไอดอลที่ช่วยผมเติบโตมาถึงถึงทุกวันนี้การที่ยังคงติดต่อพวกเขาได้ในตอนนี้นั้นเป็นอะไรที่เหลือเชื่อมากๆเลยครับ นี่นะผมก็เป็นคำพูดของทางนะฮะฮัฟตันนะผมที่เขาบอกเลยว่าตัวเขานั้นก็ ขอขอบคุณประสบการณ์จาก Academy ที่เขาเคยอยู่กับเชลซีมาก่อนนะฮะทำให้เขามีทุกๆวันนี้นั่นเอง เราดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ซานโชอยากย้ายมาเล่นในลอนดอน โดยจากรายงานของ Daily Express นะผมแกเบรียล มาคอตจินะฮะผู้เชี่ยวชาญวงการลูกหนังยุโรปเผยมาว่าเจดอนซานโชอยากย้ายมาเล่นในกรุงลอนดอนหากต้องแยกทางกับทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยรายงานล่าสุดเผยมาว่าแข้งทีมชาติอังกฤษนะครับใกล้จะเซ็นสัญญากับ Manchester United แล้วแต่จากการให้สัมภาษณ์กับทาง บี ที พี Media Network นะฮะมาคอติได้เผยมาว่าแข้งพื้นเพลอนดอนอาจจะอยากจะกลับมาเล่นในเมืองหลวงหลังจบการค้าแข้งกับทางทีมเยอรมันก็เป็นได้ โดยเขาได้บอกว่าผมได้ข่าวมาว่าซานโชอยากจะกลับมาเล่นที่บ้านเก่าอีกครั้งหรืออีกในหนึ่งก็คือลอนดอนเมืองที่เขาโตขึ้นมา แต่ผมก็มั่นใจนะว่าเขานั้นอยากจะย้ายไปเล่นที่ไหนก็ได้ที่ให้ค่าตอบแทนในระยะยาวดีที่สุด แน่นอนว่าเขามีอำนาจต่อรองอยู่หากอยู่ในสถานการณ์ปกติเป็นไปได้ที่เขาอาจจะย้ายไปยูไนเต็ดแล้วก็ตาม นี่ก็เป็นคำพูดของทางนักข่าวนะครับของทางอ่า Daily Express นะฮะที่ได้บอกว่าซานโชคนนี้เขาอยากย้ายมาเล่นในฟุตบอลอังกฤษอยู่แล้วนะฮะซึ่งก็แล้วแต่ว่าจะเป็นทีมไหนก็ตามที่ให้ค่าเหนื่อยเขาในระยะยาวได้เยอะที่สุดและเขาจะไปอยู่ทีมนั้นนั่นเองครับซึ่งตัวเขาเองนะฮะรู้สึกว่าดีลนี้ก็เหลือประมาณ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วกับ Manchester United ต้องรอดูกันต่อไปว่าจะเป็นเช่นไรครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ อนาคตที่ไม่สามารถการันตีได้ของดาวดวงใหม่ของเชลซีที่กำลังรอเวลาเฉิดฉาย บิลลี กิลมอร์ โดยก่อนช่วงเวลาอันเลวร้ายที่ไวรัสโคโรนาจะระบาดอย่างหนักและก็ส่งผลกระทบไปทั่วโลกนะฮะจะทำให้ทุกอย่างต้องหยุดชะงักลงไปไม่เว้นแม้แต่วงการฟุตบอลนั้นพรีเมียร์ลีกอังกฤษก็กำลังอยู่ในช่วงเวลาที่ชี้เป็นชี้ตายของหลายๆทีมเช่นกันแม้ว่าแชมป์ในปีนี้คาดว่าน่าจะตกเป็นของ Liverpool เกือบจะแน่นอนแล้วก็ตาม โดยเชลซีเองก็ยังเป็นหนึ่งในทีมที่ยังมีส่วนได้ส่วนเสียอยู่อีกเก้านัดนะฮะที่ยังตกค้างอยู่ เพราะพวกเขานั้นยังอยู่ในช่วงการระหว่างการชิงโควต้าใบสุดท้ายในการไปเล่นรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลหน้าและถึงแม้ว่าพวกเขาจะรั้งอันดับที่สี่แต่ต้องบอกเลยว่าสถานการณ์ยังไม่แน่นอนเลยนะฮะแม้แต่น้อยเลยสำหรับทางสิงห์บลูเพราะแต้มของทีมอันดับที่สี่ถึงเก้ายังค่อนข้างจะสูสีกันพร้อมจะมีการเปลี่ยนแปลงอันดับตารางได้ตลอดเวลา ต้องบอกเลยว่าเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์มากๆเลยนะฮะที่ทีมสิงโตน้ำเงินครามเชลซีนั้นจะประสบวิกฤตในช่วงต้นซีซั่นอย่างหนักทั้งการถูกแบนห้ามลงทะเบียนนักเตะใหม่จากการไปของทางมาริซิโอซารีและที่สำคัญนะผมคือการเรียกอำลาทีมไปของสตาร์อันดับหนึ่งของทีมอย่างเอเดนอาซาแต่แฟรงค์ แลมพาร์ดกุนซือคนใหม่กลับสามารถใช้งานทรัพยากรที่มีอยู่เดิมภายใต้เงื่อนไขที่ค่อนข้างจำกัดนั้นได้ดีพาทีมมาได้ไกลถึงเพียงนี้แถมสภาพทีมยังดูทรงนะฮะมีทรงด้วยมีอนาคตอยู่พอสมควรอีกทีเดียวซึ่งหนึ่งในแนวทางหลักของผู้จัดการทีมระดับสโมสรแห่งนี้เลือกใช้นั้นคือการเฟ้นหาดาวรุ่งฝีเท้าดีภายในทีมขึ้นมาผสมผสานกับผู้เล่นชุดใหญ่ที่มีอยู่และอย่างที่เราทราบกันดีนะครับมันค่อนข้างจะได้ผลเป็นที่น่าพอใจและตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมานั้นก็ดูดีเลยทีเดียว ซึ่งในบรรดาดาวรุ่งของทางสิงห์บลูนั้นก็มีหลายคนที่สามารถเปล่งประกายและก็แจ้งเกิดได้สำเร็จในซีซั่นนี้ทั้งเมสันเมาท์แทมมี่อับราฮัมริชเจมส์คารัมมัสซันโอดอยรวมถึงบิลลี่กิมอร์ที่กำลังได้โอกาสฉายแววต่อหน้าสาธารณชนอย่างเต็มที่แต่น่าเสียดายที่ต้องมาถูกขัดจังหวะนะฮะสกัดดาวรุ่งจากโควิด สิบเก้า อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้โดยกองกลางชาวสกอตแลนด์คนนี้วัยเพียงแค่ สิบแปด ปีเพิ่งได้โอกาสนะฮะมาแสดงศักยภาพให้กับชาวโลกได้เห็นแบบเต็มๆทั้งสองตาเลยนะฮะซึ่งสองนัดที่ผ่านมานั้นก็คือเกมที่เชลซีเปิดบ้านเอาชนะ Liverpool ไป สองต่อศูนย์ ในรายการ เอฟ เอ คัพและก็เกมพรีเมียร์ลีกที่พวกเขาได้ถล่มเอเวอร์ตันขาดรอยไป สี่ต่อศูนย์ เมื่อต้นเดือนมีนาคมที่ผ่านมาพร้อมคว้ารางวัล Man of the Match มาครองได้ทั้งสองนัดด้วยก่อนที่การแข่งขันจะถูกงับไปก่อนหน้านี้ อันที่จริงแล้วทั้งสองแมตช์ดังกล่าวนั้นไม่ใช่เกมแรกที่กิมอร์ได้โอกาสลงสนามกับทีมชุดใหญ่เพราะก่อนหน้านี้เจ้าตัวก็เคยได้รับโอกาสลงสนามมาบ้างแล้วในเกมลีกที่ได้ลงมาเป็นตัวสำรองนะครับเพียงแค่ไม่กี่นาทีและในศึกคาราบาวคัพที่สุดท้ายพวกเขาก็ตกรอบจากการพ่ายแพ้ให้กับ Manchester United ไปเมื่อเดือนตุลาคมปีก่อนจนกระทั่งเดือนมีนาคมที่ผ่านมา ก็จะมีการพักเบรกกัน แลมพาร์ดนั้นเลือกจะไว้ใจเขาลงมายืนตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับแทนที่จอร์จินโญ่และหนุ่มน้อยรายนี้ก็สามารถตอบแทนความไว้วางใจนั้นได้ด้วยผลงานอันยอดเยี่ยมไร้ที่ติจนเกิดเป็นกระแสขึ้นมาเลยทีเดียวด้วยความนิ่งเกินวัยบวกกับการรอบอลที่ค่อนข้างจะแน่นอนและก็แม่นยำนะฮะ นั่นจึงทำให้เด็กหนุ่มเลือดสกอตรายนี้ถูกคาดหวังว่าจะเป็นรายต่อไปที่มีโอกาสก้าวขึ้นมาแจ้งเกิดได้อย่างเต็มตัวเหมือนกับแข้งดาวรุ่งคนอื่นนะฮะภายใต้การคุมทีมของซูเปอร์แฟรงค์นั่นเอง โดยบิลลี่กิมอร์หนุ่มน้อยจากเมืองกลาสโกว์คนนี้ประเทศสกอตแลนด์เริ่มต้นชีวิตการค้าแข้งด้วยการเป็นเด็กฝึกหัดนะฮะใน academy ของสโมสรกลาสโกว์เรนเจอร์ซึ่งที่นั่นเจ้าตัวสามารถพัฒนาฝีเท้าได้อย่างรวดเร็วกว่าเด็กคนอื่นๆเขาในขณะที่เขาอายุเพียงได้ สิบห้า ปีนะฮะกลับถูกเรียกให้ขึ้นไปทีมชุด ยู ยี่สิบ แถมยังมีโอกาสได้เข้าไปฝึกซ้อมร่วมกับทีมชุดใหญ่ตั้งแต่นั้นอีกด้วยจนถูกหมายมั่นมาว่าจะก้าวขึ้นมาเป็นกำลังหลักในอนาคตของทีมใหญ่แดนสกอตแห่งนี้ต่อไป กระทั่งปี สองพันสิบเจ็ด กิลมอร์คนนี้ถูกเชลซีนะครับดึงตัวไปร่วมทีม ในขณะที่อายุได้เพียงแค่ สิบหก ปี ด้วยค่าตัวราวประมาณ ห้าแสน ปอนด์นะฮะ ซึ่งปีแรกเจ้าตัวก็สามารถคว้าแชมป์ ยู สิบแปด ลีกกับสิงห์บลูได้สำเร็จ และด้วยฟอร์มที่ไม่ธรรมดากับทีมเยาวชน ทำให้ในที่สุดเขาก็ได้รับสัญญาอาชีพฉบับแรกกับทีมในปี สองพันสิบแปด นั่นเอง และในยุคของผู้จัดการแฟรงค์ลัมพาร์ดนี่เองนะฮะที่เจ้าตัวถูกเรียกขึ้นมาติดทีมชุดใหญ่และได้ประเดิมสนามบนเวทีพรีเมียร์ลีกเป็นเกมแรกในที่สุดด้วยการลงมาเป็นตัวสำรองนาทีที่ แปดสิบสี่ นะฮะนาทีสิงห์สงครามเชลซีเปิดบ้านเสมอกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดไป สองต่อสอง โดยช่วงต้นซีซั่นและก็เล่นอยู่กับทีมชุดใหญ่จนกระทั่งสามารถสร้างชื่ออย่างเต็มตัวเมื่อช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมานั่นเองครับแต่ทว่านะฮะ สถานการณ์ของโลกนั้นเหมือนกับว่าจะไม่ค่อยเป็นใจให้กับเขาสักเท่าไหร่นักทั้งที่ฟอร์มกำลังร้อนแรงแต่ก็ต้องมาหยุดพักจนไฟที่กำลังลุกโชนอาจจะมอดดับลงไปได้ยิ่งไปกว่านั้นสำหรับโปรเจกต์ Restart ที่ทำให้ทุกทีมกลับมาลงฟาดแข้งกันอีกครั้งคาดกันว่าจะเป็นภายในเดือนมิถุนายนนี้ซึ่งพลพรรคสิงห์ไฮโซอาจจะได้กองกลางตัวหลักทั้งหมดหายเจ็บกลับลงสนามอีกครั้งก็เป็นได้หลังจากได้หยุดพักยาวนะฮะและนั่นอาจทำให้โอกาสของกริลมอร์คนนี้ได้ลงมาพิสูจน์ฝีเท้าลดน้อยลงไปด้วยไม่เพียงแค่นั้นช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้ยังมีข่าวพัวพันกับกองกลางรายอื่นๆหลายรายนะฮะอย่างเช่นดิแคนไบรท์จากเวสต์แฮม หรือแม้แต่ออคุนก็คูของเฟเนยูนะฮะโดยปัจจัยทั้งหมดนั้นแม้จะเป็นผลดีกับทีมในภาพรวมแต่ล้วนส่งผลกระทบถึงโอกาสในการแจ้งเกิดกับทีมของหนุ่มน้อยวัย สิบแปด ปีรายนี้ทั้งนั้นเลยทีเดียว นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ทำให้อนาคตของบิลลี่กิลมอร์กับเชลซีนั้นยังคงมีความไม่แน่นอนนะฮะและชัดเจนมากยิ่งขึ้นเมื่อเทียบกับดาวรุ่งรายอื่นที่แจ้งเกิดไปก่อนหน้านี้ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับเจ้าตัวเองว่าจะสามารถพัฒนาฝีเท้าและทีมตัวเองไปให้ข้ามพ้นอุปสรรคต่างๆดังกล่าวไปได้หรือไม่นะฮะพร้อมกับก้าวขึ้นไปเฉิดฉายอย่างเต็มตัวได้หรือไม่หรือท้ายที่สุดแล้วอนาคตของเขาจะลงเอยด้วยการต้องจำใจย้ายเหมือนทีมดาวรุ่งอีกหลายๆคนนี่คือสิ่งที่ตัวเองต้องลิขิตด้วยตัวเองเท่านั้นเองครับเอานะผมเป็นว่างานนี้ก็เป็นการพูดถึงอนาคตที่ไม่แน่นอนของมินบรีกิมอร์พ่อหนุ่มไฟแรงคนนี้ที่ไฟกำลังลุกโชนนะฮะแต่ต้องอาจจะมาดับมอดลงในช่วงวิกฤตการณ์โควิด สิบเก้า ก็เป็นได้ครับใครเป็นแฟนเขานะผมต้องรอติดตามรับชมแล้วก็ต้องรอร่วมเชียร์กันได้เลยนะฮะ และนี่ที่ผมก็เป็นสรุปข่าวสโมสรเชลซีนะฮะประจำวันที่ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยใช้ผู้บังคับเชลซีครับ